นี้ ผมนะ จะเปิดตัวช่องของน้องคอปเตอร์นะครับเป็นคลิปคอปเตอร์พาเที่ยวก็คือวันนี้ผมไปเที่ยวไหนนะผมจะพาให้ลูกเนี่ยจะลงในช่องของลูกนะฝากพี่ๆจันทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยเดี๋ยวรอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับรอลูกชายแต่งตัวแป๊บนึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคอปเตอร์พาเที่ยวครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับ
ฮาราจูกุครับ
วันนี้เราจะไปฮาราจูกุไทยแลนด์เดี๋ยววันนี้เป็นคลิปแรกของลูกผมเปิดตัวกำลังใจของลูก ไม่รู้จ้างมาหรอไม่รู้คิดเงินป่ะอ่ะเชิญหน่อยครับอ่ะเปิดตัวกำลังใจของลูกนะครับนี
สวัสดี่ค่ะ
ก็เป็นแม่น้องคอปเตอร์นะครับก็คือเป็นคลิปแรกก็คือให้มาช่วยเพื่อเป็นกำลังใจของลูกในการทำคลิปคอปเตอร์พาเที่ยวนะต่อไปผมจะทำช่องของลูกนะครับฝากพี่ๆจันทุกท่านกดไลค์กด
สวัสดีค่ะ
Subscribe ด้วยแล้วไปเจอกันที่
ฮาราจูกุ
ฮารุจุค่ะ
เย้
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 ไปเดินไป พอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ไหน
อยู่ไหนคะ
ฮาราจูกุ
ไป เราจะไปเที่ยวฮาราจูกุกัน
อยากรู้น้ำลึกแค่ไหนอ่ะ ผมอยากรู้ว่าน้ำลึกแค่ไหน
เราอยู่ไหน
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ฮาราจูกุนะครับ
อะไร
ไม่ถ่าย เธอหันหน้ามาดูกล้องบ้างลูก เอ้า ถ่ายเป็นไหม ตัดคนนี้นะ
ทำอะไรอะ
คอปเตอร์ครับอันนี้ลูกมา ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ลูก
แม่มันลื่นน่ะ มันเข้าในรองเท้าหนู
สองนิ้วแล้วชูสองนิ้ว
อ่ะ
แล้ว ขึ้นสามล้อไหม
เขาห้ามจับ
ขึ้นได้แต่ห้ามเคลื่อนย้าย ขึ้นไปถ่ายเฉยๆได้แต่
นั่งได้แต่ห้ามเคลื่อนย้าย
ขึ้นได้
เตอร์ เตอร์ ป่ะ ป่ะมาลูกป่ะมา
ไปขับโกคาร์ทกัน
มีรังนก มีรังนกด้วย นกน่ารักอ่ะ
ปะคะ เดี๋ยวเราไปขับโกคาร์ทกันเลยไหม
เดิน เตอร์มันรู้ป่ะลูกป่ะ เตอร์ อ่ะ เตอร์ มานี่มา อ่ะ
เล่นน้ำตกก่อน
มีเรือเป็ดด้วยลูก เดินไปงูลูกไป ก็เขาคอปเตอร์ครับเดินไปงี้ลูกมา เตอร์ยืนแล้วหันหน้ามาหาป๊า ชูมือ ไปเดินไหนของเล่นยุค 90 ไหน
เนี่ยอันเนี้ย
ร้านอะไรนะ
เนี่ย
ของเล่นยุค 90
นี่ไง
ไปเดินเข้าไปเลย ไปเข้าไปลูก
โอ้มีชินจังด้วย
ก็หยิบสิลูกเอาแบบไหน เฮ้ยมียิงปืนด้วย
ขนม10 บาทจ้ะนะคะของเล่นราคาตามป้ายเลยนะ เล่นเกม20 บาททุกเกมเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นเกมเหมือนกันนะคะเชิญดูก่อนได้นะพี่นะ
ครับผม
โอ้
ใช่นะก็เป็นวิวถ่ายรูป
เมื่อคุณชายอยากมาดูร้านของเล่นยุค 90 สแกนได้ไหมครับพอดีไม่ได้เอาเงินสดมา
สแกนได้ ได้ค่ะพี่ไม่เป็นไร
ได้ตะกร้ามา1ใบแล้วครับ สองคนช่วยกันครับสบายแล้วครับ แล้วคนหนึ่งถือคนหนึ่งหยิบครับ
เอาให้เต็มเลยนะ
คนจ่ายตังค์คือผมครับ
เอาให้
หยิบไม่ถึงอ่ะหยิบอันนั้นไม่ถึง
แล้วหันมามองกล้องบ้างหนูรู้เลยหนูรู้ไหมว่ามันคืออะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่หยิบให้ก็ได้
โยโย่
ฮะ รู้ไหมลูก
ไอสปริง
ลองพูดดิ
ไม่รู้สักอย่าง
สปริงเรนโบว์
หนูไม่รู้คืออะไรแต่รู้ว่าป๊าป๊าจ่ายได้ก็พอแล้วใช่ไหม
ได้
แม่มันเกี่ยวหนู
มุมฝั่งนี้ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่ายิงปืนนะถ้ายิงปืนไหมลูก
เดี๋ยวสิ
ก็คือยิงอะแหละแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มีแล้วใช่ไหม
อะไร
รูบิกอะนะ น่าจะประมาณ10 ลูกได้มั้งที่บ้าน
มีแล้ว
อันนั้นมาใหม่เล่นมาใหม่
อันนี้กี่บาทครับ
มีราคาบอกครับลูก หักค่าขนมนะครับ
วัน
129
ฮัน
ฮ่า
ตะกร้าเลย เต็มตะกร้าหรือยัง
ยัง คืออะไรอ่ะ ไม่โดน
คอปเตอร์เล่นอะไรครับ
เล่นยิงปืนครับ
ยิงปืนใช่ไหม
ตามป้ายเลยนะ เล่นเกม20 บาททุกเกมเลยนะคะ
สนุกไหมนะ กดได้ไหม
พี่เดินดูก่อนได้นะคะ
คอปเตอร์จะยิงตุ๊กตานะคะดูกันค่ะ
ระวังมือนะลูกนะ
ระวังนะครับ
ระวังมือนะครับ
เมื่อกี้โดนแล้วครับหนึ่ง
ยิงให้มันหล่นเขาต้องยิงให้หล่นไม่ยิงให้โดน
เล่นดีๆลูก
อู้แรงนะ
ยังไม่เข้า
ไม่ให้ นี่ไงเนี่ยอันข้างๆนี้ไม่เอา ขโมยขโมยขโมย ปาช้าก่อน โอ้ไม่ต้องชักหรอ
ไม่โดนด้วย
ไม่ต้องชักหรอ
ชาร์จก่อนแล้วมาก่อนแล้ว
ระวังนะครับ
อู้
ไม่ลงเลยแม่นจัด
อยากได้สักตัวไหมเนาะ
มันไม่ลงอ่ะ ยิงอะโดนแต่มันไม่ลงอ่ะ
เกือบ
เล็งดีๆก่อน เล็งดีๆก่อนค่อยยิงนะ
ปืนด้านปะเนี่ยปืนด้านปะเนี่ย
ต้องเล็งก่อนนะ เล็งก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะ เล็งได้แล้วค่อยยิง หล่นไปแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้ ลืมชัก
ล็อกยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นจาน
ขอ
แยกนะ
ใช่ครับแล้วเป็นจานนะครับพี่
โอเค แล้วเตอร์ยิงมั่วแล้ว
เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนนะ
เขาบอกได้
เล็งดีๆก่อนนะ
แม่ออกแล้ว
ไอ้ยะ
ไม่โดน
อ้าว
กดใหม่กดให้นิ่ง
แม่ ไปลูก โอ้จะเรียนแล้วสามจาน
สนุกไหม
ก็เหลือเองเม็ดนึง
เอาให้ได้นะ
เฮ้ยโดน ป้าโดนแล้วตัวหนึ่ง เอ้ย พี่ทำ3 ตัวฮะ
มันคนละจานกันลูก
อ้าว
จานละทีนี้
คนละจานแล้วไม่ได้เหรอ
สรุปไม่ได้สักตัว
ไม่ได้
นับเป็นต่อเกมต่อจานนะครับพี่จานละ20มี5นัดต้องยิงตก3ตัวต่อ 1จานครับ
เราต้องยิงได้ใน3ตัวไม่เป็นไรเล่นสนุกสนุก เดินมาดิ
อ๋อ
ไหน
เดินมาทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
นี่มันต้องยืดก่อนยืดให้มันออกก่อนอย่าเพิ่งแม่ อุ๊ย
อ๋อเหรอไหน
แป๊บนึง
อ๋อทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
มันจะให้เป็นหัวคนอยู่บนหัวคนได้ เอ๋เดี๋ยวมอบ
เตอร์ มองกล้องบ้างลูกแค่เล่นอย่างเดียว
อันนี้มันมีข้อเสียคือมันพันกันบ่อย
มองกล้องบ้างดิคุยกับลูกค้าคุยกับคนดูบ้างตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ฮาราจูกุฮะ
ฮาราจูกุ หิวเหรอ ถ้าหิวก็ซื้อ
เดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าไปขับโกคาร์ทกันเลยนะครับ
เราจะไปตรงไหนกันครับ
จะไปขับโกคาร์ทครับ
ขับโกคาร์ท
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปเดินชมรอบ
ยืนอยู่นู่นเดินตรงนี้เนี่ย
ยิ้มก่อนยิ้มใส่ก่อน ยิ้มอยู่มองก็
นี่ลูกก็ พีเตอร์
ไปเที่ยวเมืองจีนก่อน ไปเที่ยวเมืองจีนก่อนเลย
ญี่ปุ่น
ไปเที่ยวญี่ปุ่นก่อน
ไป
อ้าว
ลูกไป
หนูพูดยังไม่ทันขับคันเลยมันพันกันอีกแล้วอ่ะ
เดินไปตรงนี้ มาเตอร์
ป้ามันพันกันนะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่นเตอร์
ป้า เร็ว ทุกคนวันนี้เราก็จะไปซื้อบัตรแล้วก็ไปขับโกคาร์ทแล้วค่อยมาเล่นตู้ที่มนุษย์ ไปครับไปซื้อบัตรก่อนนะครับ ว้าว ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน
ไปซื้อบัตรดูป่ะ
ซื้อบัตรหน่อยครับ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลย
ก็น้องคอปเตอร์บอกว่าจะไปขับโกคาร์ทก่อนนะครับ บางคนถามว่าลูกผมอายุขนาดนี้ขับโกคาร์ทได้ไหมลูกผมขับบิ๊กไบค์จิ๋วแล้วก็โกคาร์ทขับได้ทุกอย่างนะครับ หันมามองกล้องมันก็ได้ลูก
ครับขอโทษทีครับ
ครับครับ ครับ
เราจะขับโกคาร์ทนะครับ
วันนี้เป็นโกคาร์ทน้ำมันเป็นโกคาร์ทไฟฟ้านะครับปกติจะขับอยู่ที่สนามไหนนะลูกปกติเราจะขับอยู่ที่สนามนาโนเซอร์กิตครับ นะ
โอ้โหติดอีก
วันนี้เราเล่นเป็นโกคาร์ทไฟฟ้านะครับปกติเราแบบ
ครับ เคยมาขับแล้วครับรู้แล้วครับ
ขับอยู่นาโนเซอร์กิตนะครับ
โอเค
ปกติ เราจะขับอยู่ไหนนะนาโนเซอร์กิต
ครับ ไปเลยไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ให้ป๊าป๊าก่อน เดี๋ยวไมค์หลุดหายครับ โอเค ป้าลุย ป๊าปรับกล้องไม่ทันเลยไม่รู้จะรีบไปไหน
ที่มาดูกันนะครับ
นะคะคุณลูกค้าทุกท่านนะคะมีสิทธิ์ลุ้นรับแคร์แบร์หรือบล็อกบัตรด้วยนะคะ
เดินเข้าไปลูก
และสวนสนุกของเราค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งโซนนะคะ
ขึ้นแท่นแล้วครับ เยอะๆเยอะๆ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบหนีไปเยอะๆเอาขาหนีไปด้วย
นั่งขัดสมาธิแล้วโกยเข้าหน้าตักนะ นั่งขัดสมาธิแล้วโกยเข้ามาค่ะเอาเยอะๆ
เอาเยอะๆทีเดียว เยอะๆเอาขาหนีบไปด้วยเอาเยอะๆ
ตรงใน ขัดสมาธินะลูกเอาไว้ในหน้าตักตัวเองเยอะๆ
พ่อก็ลุ้นแม่ก็ลุ้น
โกยเข้ามาก่อนครับโกยเยอะๆก่อน
แม่ลุ้นมากกว่าป๊าอีก เอาลูกใหญ่ๆไว้บนตักลูกพี่เขาบอกนะ พอมาเอาใหม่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 
ลูกใหญ่ๆ
เอาไป พร้อมยังเอากอยขึ้นไปบนตรงตักเยอะๆ
เอาลูกใหญ่ๆนะ
หนีบไว้นะขาหนีบไว้หนีบไว้ อะไรได้3 ลูกเอง
สามารถซื้อคูปองได้ที่เคาน์เตอร์ฮาราจูกุบางนาของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะตู้คีบมนุษย์ของเราค่ะวัยไม่สำคัญนะคะคุณลูกค้าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นนะคะแต่น้ำหนักค่ะต้องไม่เกิน 80 กิโลกรัมต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากเล่นตู้คีบมนุษย์ของเรานะคะสามารถซื้อคูปองได้ที่เคาน์เตอร์ฮาราจูกุบางนาของเราได้เลยนะคะขอบคุณค่ะและขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่มาเยือนฮาราจูกุไทยแลนด์ของเราค่ะขอบคุณค่ะอาริกาโตโกไซมัสค่ะ
แล้วก็8นะ
8ได้2อัน
8ได้2 อันลูก
เรื่องไหนตัวไหนนะ
นี่คืออะไรลาบูบู อ๋อเป็นสติกเกอร์ อันนู้นลูก ป่าขอบคุณพี่เขายัง9 9 9
หมดแล้วนะ
ว้าว โน่นไปเตอร์เลยครับนู้นลูก เชมเซ ว้าวสวยงามมาก
สับปะปะ
เธอน้ำเปียกลูก ค่อยๆเดิน
ล้างมือซะหน่อย
ยืนเนี่ยเดี๋ยวป้า เดินข้ามมาฝั่งนี้ฮะ จุ่มไหม เดินมา เดินมาเดินมาเดินมานู้น มาร้านนี้ตะกร้าอีกแล้วตะกร้าทุกร้านไม่ไหวนะครับ นะ วันนี้ดูแล้วน่าจะจบอยู่ที่ 3,000 มันคืออะไรลูกรู้เหรอ
หยิบก่อน
มันเป็นดินสอ ถูกใจเด็กๆชอบ เตอร์
อะไร
เข้าทุกร้านร้านละ1ตะกร้าครับ
พอแล้ว
ตอนนี้ซัดไป 3,000 แล้ว กินอะไรลูก
แซลมอนดองครับ
แซลมอนดองซื้อกินเองฝากลุงกับป้า
กินเองครับ
เอากี่กล่อง ไม่ฝากลุงกับป้าสักกล่องเหรอ
เอาเป็นกุ้ง เอา แซลมอนดองกับกุ้งดองหนึ่งที่ครับ
มีตังค์จ่ายเขาปะน่ะ
ไม่มี
ไม่มีแล้วสั่งได้ไง
นี่คนนี้ติดนี่ คนได้จ่ายเนี่ย
กี่บาทครับ
ไม่เอา
200มีตังค์จ่ายเปล่า
ก็เนี่ยคนนี้อยู่เนี่ยคนนี้ต้องจ่าย
เชิญได้เลยครับผม
ได้
ประวัติเพนะครับก็สามารถไปร่วมสนุกกันทางด้านในได้เรียนเชิญทุกท่านครับร่วมสนุกพวกเราครับกับงานการสนับสนุนและที่ครับที่